ฮัลโหลค่ะ ทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทั่วโลกเลยเด้อจ้า เช้าวันใหม่ มื้อนี้ยายก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว สาธุบุญนำกันเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ บ่ว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังลงมาเด้อ ก็ให้คนเข้ามารับชม มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ รัวๆๆๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องน้อยๆ อาหารบ้านๆ ของยายลมแหน่เด้อค่ะ แต่ว่ายามมื้อเช้ามาทักทายเนาะพี่น้อง บ่ได้ทักทายบ่ได้เด้ คึดฮอด คึดฮอด มื้อนี้ขึ้น 10 ค่ำเด้อค่ะ เดือนพฤษภา 2568 นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ดอกไม้เนาะ ดอกไม้อยู่ไสล่ะยาย ดอกไม้อยู่นี่จ้าเองค่ะ ดอกไม้อยู่นี่ เดี๋ยวยายสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าเบิ่งแต่หน้ายายแล้วเดี๋ยวสิเบื่อ อย่าเบื่อกันเด้อพี่น้อง ฝากไว้จักคนแหน่ ไว้พิจารณาแหน่เด้อ กลับกล้องมาดู พ่อรูปหล่อลูกชาย ขี้อ้อนค่ะพี่น้อง ขี้อ้อน ขี้อ้อน เป็นแมวที่ขี้อ้อนมากๆ เลย เห็นไหม ขี้อ้อนมากๆ เลยลูก ขี้อ้อนมาก หือ ขี้อ้อนมากค่ะ ขี้อ้อนมากๆ เลยนะเราเนี่ย อ่ะ เรื่อง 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 <laughs> มึงเนี่ย มึงเนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นแมวที่ขี้อ้อนมากๆ เลย พ่อรูปหล่อ รูปหล่อเลยลูก เบิ่งต้นไม้ เบิ่งแต่เจ้าล่ะลูกล่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์เบิ่งดอกไม้ เบิ่งต้นไม้นำแหน่ กะพงกะเพราค่ะ อยู่นี้จะปลูกกะเพราไว้เนาะ ก็จะปลูกกะเพรา ก็จะเป็นอย่างเงี้ย บ้านป้าฟ้าจะอยู่ติดกับที่รับซื้อของเก่า ก็จะมีของเยอะมากมาย ก็จะเป็นจังซี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เมื่อวานตัดต้นไม้ออกก็เลยโล่งแน่ค่ะพี่น้อง โล่งแน่นะ ขี้อ้อนค่ะ เป็นแมวที่ขี้อ้อนมาก วันนี้ดอกมะลิไม่ออกดอกค่ะ บ่ออกดอก มื้อนี้บ่ออกดอก มะลิไม่ออกดอกเลย มะลิไม่ออกดอกเลย งวงช้างหรือเปล่าคะพี่น้อง ยายอาจจะเรียกผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คันยายเอิ้นผิด มักต้นไม้แต่ว่าบ่รู้จักชื่อเพิ่นพอปานใดดอกค่ะพี่น้อง ส่วนมากจะเน้นเรื่อง เพราะยายเป็นช่างทำผมเนาะ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับผมนี่ โอ้ย ถนัดค่ะพี่น้อง พรีเซนต์ทรงผม ให้ลูกค้าที่ว่าทำไงสวยๆ งามๆ เนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ